Won't you rise from your ashes? Under the moon like a spectrum. Shooting arrows in the sky to watch my body fall, watch my body fall down. Won't you come with an army? Starving dogs running down the streets. Shooting bullets in the sky until my wings burn, till my cotton wings burn. I don't wanna die.
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ AppDisqus Hangout ครับ
บ มา มาไกลเลยนะฮะ
ใช่ครับ มาถึงเกาะช้างแล้วครับ
เกาะช้าง เกาะช้างมายังไงพี่
ใช่ครับ
นั่งเรือมาครับ
นั่งเรือมาจากจังหวัด
ใช่ครับ ก็มาจาก
ตราดนะฮะ
ใช่จังหวัดตราดมาถึงเกาะช้าง
จังหวัดตราดแล้วก็ย้ายมาจังหวัดเกาะช้างนะ
ไม่ใช่ละเฮ้ยแต่ตอนตอนที่ข้ามเรือมานี่สุดยอดนะ
ฮะ
เรามาทั้งรถเลยครับ
อ๋อก็
มันเป็นเรือเฟอร์รี่
เอาเอารถ
อืม
ลงเรือ
อ๋อ
ใช่ครับ
นะฮะก็
มาถึงนี่กัน
ค่าโดยสารละกันเผื่อคนอยากมา
อ๋อผมว่าแพงนะ
ค่ารถ 120 นะ ข้ามมาแล้วก็นับคนอีกคนละ
ใช่ครับ
80 บาทนะครับ
ใช่ครับ
แต่พอมาแล้วสวยมากนะธรรมชาติที่
สวยมากคุ้มค่า
ใช่ครับโอ้โห
ไม่แพงนะครับ
ใช่ครับ
ที่พักพันกว่าบาทก็หรูๆแบบนี้แล้วนะคุณนะ
เนี่ยครับอย่างตรงเนี้ยครับอื้อหือหาดส่วนตัว
อืม
อืม
เจ๋ง
คือคือละพันหกเองนะที่เรามากันเนี่ย
ดู ดูทั้งหาดนะครับ มีแต่พวกเรานะ
ที่นี่เขาเรียกที่ไหนครับ
ครับ อันนี้
หาดทรายขาวรีสอร์ท
หาดทรายขาวรีสอร์ทฮะหรือภาษาอังกฤษคือ
อืม
โอ เคฮะ
White Sand Beach White Sand Beach
ครับ White Sand Beach นะฮะรีสอร์ทแล้วก็เราตัวเอาตัวนี้มาด้วย
ครับ ครับ White Sand Beach ครับ
คือตัวอะไรครับ
นะฮะ
สุดยอดมือถือของวันนี้
Galaxy Note 3
ครับ
นี่ครับไอ้โซสามนะ ครับ
Samsung Galaxy Note 3
ครับ
ผมบอกตรงๆว่ามันลื่นมากนะ
ฮะลืมมือพี่เปียกน้ำเนี่ย
มันเลยลื่น
ก็มัน
แล้วหลุดมือเลยอะพี่
อืม
มันเป็น CPU ตัวท็อปของ Samsung แล้ว
ใช่ Exynos
นะฮะ ก็มีประเด็นอยู่เหมือนกันนะ
ตัวใหม่ ใช่ครับว่าทำไมไม่ใช้ Snapdragon 800
ไม่พูดก็เหมือนเลี่ยงก็ทำไมถึงว่าใช้
ใช่ใช่
เหตุผลที่เขาไม่ใช้เพราะเขาใช้ Exynos 5 นะฮะ
ใช่ครับเขามั่นใจใน
ก็เลย
CPU ตัวเอง
ครับ
เอ้ยจะบอกว่าจริงๆเขามั่นใจใน CPU ตัวเองมากนะ
ฮะ
อืม
เอาแล้วทำไมเมืองนอกขาย 800อะพี่
คือมันไม่ได้ทุกประเทศบางประเทศก็ใช้
อืม
Exynos เหมือนกัน
ครับตามความเหมาะสมของประเทศและการทำตลาดนะ
ใช่ครับ อืม แต่ข้อเสียที่คนก็บ่นกันคือ
ก็
Exynos มันไม่รองรับ 4G ครับ
อืม
แล้วก็ไม่สามารถถ่ายวิดีโอ
อืม
เอ่อแบบ 4K ได้แต่เขา
ครับ
ใช่
บอก ผมจะบอกว่า Snapdragon 800แบรนด์อื่นก็ถ่ายไม่ได้นะโดยเฉพาะ
อืม
Samsung ที่ถ่ายได้
อืมก็เขาก็พูดถึงซัมซุง
นอกคอกนะเนี่ยนอกคอก
แต่ข้อดีของ Exynos ไม่ใช่ไม่มีนะ
ใช่ครับ
มันประหยัดแบตกว่า S 800
ใช่ครับประหยัด
เออ
นะฮะเพราะ S 800 มันจะ
แบตกว่า
burn แรงมาก
ใช่ฮะ
นะฮะ ปัญหาก็คือเรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะประหยัดกว่า
อืม
แต่เราก็ไม่มีทดสอบนะ
ใช่ครับ
ก็เลยเทียบไม่ได้แต่ประมาณนี้
อืม
นะฮะ ส่วนพอใจไม่พอใจก็เอาสเปคกับราคาลองวิเคราะห์ดู
ใช่ครับ
ทีนี้เรามาวิจารณ์กันดีกว่าว่าเครื่องมันเป็นยังไง
คือผมว่า body สวย
นะโอเค
บางคนบอกว่าเหมือน S2 แต่ผมว่ามันไม่ไม่เชิงนะ
ครับ ฮะ
คือขอบขอบจอมันบางมาก แล้วก็ทรงเหลี่ยมนี่คือเป็นทรงที่ดูทันสมัยในตอนนี้
ว่าหลาย ๆ เพื่อหลาย ๆ คนเห็นแล้ว
ใช่ เฮ้ยด้านหลังเป็นคล้ายๆหนังอะ
หนังหรือพลาสติกบูมว่า
จริงตอนแรก
สมมติไม่บอกให้จับก่อนนะ
เออ ถ้าไม่บอก
นี่ผมจับตอนแรกนี่ผมนึกว่าเฮ้ยหนังเนี่ยแบบ
เออ เอา
เชื่อว่าผมแบบไปขอดูตามช็อปเลยนะช็อป
นะ
samsung อ่ะ
ไปไหว้เลยนะฮะ
เออ
ขอเหอะผมขอขอกลับบ้าน
ผมหา ใช่เออแบบตอนแรกคือแบบอยากได้มากอะแบบเอ้ยพี่อยู่ไหนเสือเขางัดมาจากหลังร้านให้ดูครับ
เออ อย่าเพิ่งพี่อยู่ไหนนี่คือขอเหรอ
เฮ้ยขู่กัน
พี่อยู่ไหน
เอ้า
โชคอันนี้มันขู่กันโชคแล้ว
เอาแบบอยากดูมากไง
เออโอเคครับ
ตรงนั้นปุ๊บโอ้โหเฮ้ยมันดีใช่
แล้วเขาเอามาให้ไหม ร้านไหนวะ
ที่จริงจะบอกว่าสีดำอ่ะ สีดำมันเหมือนหนังมากกว่าสีขาว
ครับ
เพราะสีขาวเนี่ยจะดูเหมือนพลาสติกมากกว่า
แต่ทั้งหมดเป็นพลาสติก
อืม
ใช่พลาสติกทั้งคู่
ครับเป็นพลาสติกหมด
เขาเรียกไงเหมือนเป็นเพราะแบบเทียมอะพี่
คือ
นะ
อ่าใช่
ใช่คล้ายๆหนังเทียม
มันคอนโซลรถ หลายคนไปจับก็
ใช่
อืม
รู้แล้วล่ะ เราไปจับดูแล้วกัน
มันคือพลาสติกอัดลายแล้วก็
เออ
นะ
เคลือบด้วยสารที่ทำให้ดูหนึบๆมือเหมือนหนังอ่ะ
อันนี้ก็คือ เรื่องของดีไซน์
อืม
อืม
ภายนอก
ใช่ครับ แล้วขอบจะขอบเนี่ยขอบ
ใช่
ครับ
ขอบมันไม่ใช่โลหะนะ
เนี่ยครับ
มันเป็นพลาสติกชุบโครเมียม
เหมือนกัน
แล้วก็ทำเป็นเส้นซี่ๆนะฮะคล้ายๆกับเป็นหนังสือ
นะ นะต้อง
อืม
เหมือนสมุดโน้ต
จินตนาการช่วยพอสมควร
ครับเหมือนเป็นหน้าหน้า
นะฮะก็คือเป็นลายเอาว่าประมาณรวมๆอย่างเงี้ยสวยอะ
ประมาณนี้
ผมว่าสวยอ่ะ
อืม
ก็สวยอะครับ
ผมชอบนะ
ที่สำคัญ
ที่จริงผมชอบสีขาวมากกว่าสีดำ
ผมว่าดีไซน์มันแล้วแต่คนชอบ
อืม
แต่ที่ต้องชมคือเรื่องของขนาดเครื่องมันคงเดิมได้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ในขณะที่มันขยายจอออกไปอีก
อืม
บางคนก็ด่าเรื่องจอนะว่าเป็นเพนทาย
นะฮะ
แต่ผม
คือ
อีกแล้วเหรอ
มองว่า
อย่าไปสน
เฮ้ย มันสวยนะ
ทฤษฎีป่ะ
คือคุณต้องมาดูด้วยตา
เอาดูด้วยตา เออดูไปเลยว่าสวยไม่สวย
เฮ้ย Super AMOLED มันสดอยู่แล้ว
ตัดสิน
มันสวยดูเนียนตาด้วยเพราะว่า
ครับ มันคม มันคมมากแล้ว
จอแค่เนี้ย Full HD แล้ว
นะ
อืม
อืม
ก็นี่คือก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็สมเป็นตัวท็อปอะ
ใช่ครับ
ฟังก์ชันก็เยอะ ก็แน่นอนว่ามันก็เป็นหนึ่งในสองตัวที่น่าสนใจในตอนนี้นะ
อืม ผมเห็น
อืม
ใช่ไหมฮะ
คนบ่นด้วยนะว่าทำไมถึงได้ใช้ UI เหมือนเดิม
เขาว่าไงครับ
อ๋อ
แต่จริงๆผมว่าเขาบอกมันน่าเบื่อ มันมันเล่นตัวสูงตัวแพง UI เหมือนกัน
แสดงว่าคนนั้นที่พูดคือเขาเป็นแฟน samsung นะเขาใช้มาเยอะ
อืม
แต่ถามผมนะ
คือจริงๆผมจะบอกว่าแต่ละแบรนด์มันก็ UI เดิมๆมาหมดปะ
เฮ้ย ทัช TouchWiz นี่สวยนะ ผมชอบ TouchWiz นะ
นะ
อืม
ผมว่ามันมันดูดีแล้วแล้วก็ใช้งานง่ายด้วย
เฮ้ยแต่ผมว่ามันไม่สวยนะ
ทำไมอ่ะ
แต่มันใช้งานง่าย
ผมว่าสวยมันดูสุภาพไง มันเรียบ
มันสวยไหม
มันเรียบสุภาพ
ผมว่ามันใช้งานง่าย มันฉลาด
อืม
มันเข้าถึงผู้ใช้ง่ายแต่สวย
อืม
ใช่ครับ
ไหม มันเรียบครับ
อืม
มันเรียบอะฮะ
มันไม่ได้ลีลายเยอะ
อืม
จริงๆพวกลีลาเยอะผมกลับไม่ชอบนะ
อ๋อ
อืม
ลิเกไป
อืม
แต่ถ้าเกิดบางแบรนด์ที่สามารถปรับแต่งได้หลากหลายนี่มันก็ว่ากันไม่ได้
ครับ อืม
อืม
แล้วดูที่ default
ก็อันนี้คือ UI ลื่นไหมพี่
ลื่นมากนะ
ลื่นลื่นนะพี่
ลื่นไหมบูมลองใช้เป็นไง
ลื่นครับ
ก็คือแบบประมาณว่าติดนิ้วเลยพี่
อืมคือถ้าเกิดตีนิ้วก็หนึบนะไม่ลื่น
ติดนิ้วจริงๆ คือลื่นติดนิ้ว
อ๋อ
ลื่นไงแบบล้มเลยอะพี่
โอเค
เออติดนิ้วเลยดึงออกมาได้เลย
ใช่เรียกว่า
โอ้ติดนิ้ว
ก็ยิงเรื่องลื่นไม่ลื่นมันควรจะไม่ต้องพูดกันแล้วนะมันมันมาไกลแล้วล่ะ
ฮะ ใช่ใช่
เอาเอาว่าผมพูดจริงนะ CPU
เรือธงทุกวันเนี้ยแม่งลื่นทุกตัว
มันมันไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วเพราะถ้ายกเว้นคุณจะมีโทรศัพท์ไว้ประมวลผลหนัง
ใช่ครับใช่
อืม
แปลงรหัสไฟล์
อืม
โอเค อาจจะต้องมองหาตัวแรกกว่านี้นะฮะ
ใช่
นี่ ถ้าคุณไม่ได้เอาไปตัดต่อหนังหรืออะไรก็
อืม
โอ้โหไม่รู้จะเอาไปใช้ทำอะไร
จริงๆผมชอบ S Pen มันมากนะ S Pen ตัวใหม่เนี่ย มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ
เริ่ม
ปรับปรุงขึ้น
เริ่มแรกเลยดีไซน์
ยังไงบ้างครับ
คือจุดเนี่ย คนก็บอกว่าเยื้องใช่ไหมแต่ในตัวทดสอบเนี่ย
อ๋อ
ผมมองว่ามันมันตรงมากนะ ตรงกว่าเดิม ตรงกว่าโน้ตสอง
อืม
กดเลยดีกว่า
อ่าจะหลดดูแล้วจริงๆแล้วมันมีอ่ะฟังก์ชัน
ลองจะ โอ้จะรด
มันมีฟังก์ชันพิเศษเนี่ยครับ
ฮะ
นี่
นี่คือลาย
ก็จะมีหลักๆอยู่ห้าตัวนะครับเขาเรียกว่า Air Command
ใช่ครับ ไอ command เป็นพระเอกเลยนะ
อืม คำคอมมาแปลว่าอะไรนะ
Command เหมือนกับประมาณการสั่งการอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อแล้วแอร์
Air เหมือนอากาศ
อากาศ
แปลว่า
นะครับ ก็คือแบบว่าสั่งการด้วย
การสั่งการด้วยอากาศ
อากาศโอเค
เออ
นึกว่าการสั่งการแอร์โฮสเตส
โอ้
โอ้ยไปสอนมาจากบนฟ้าอะพี่
ย อืมเขาเรียกนางฟ้า
ไม่หรอกช่วงนี้ช่วงนี้หมกมุ่นเรื่องแฟนนะ
อ
หมูมุ่นครับ
น้อืงอยู่ไกลครับใกล้คือ
ม
ตอนนี้ตอนนี้จีบอาจารย์อยู่คนหนึ่งนะครับ
ไกล เฮ้ยเฮ้ยอย่าออกสื่อ
ไม่บอกสื่อออกสื่อเฮ้ยน้องเขาจะได้รู้ไง
โอเค โอเคแล้ว
Air Command ฮะ
ก็ หลักๆนะครับจะมีอยู่ 5 ตัวด้วยกันตัวแรกนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เขาเรียก Action Memo ครับมันทำอะไรบ้างพี่
อืมอ๋อ
Action Memo ก็
จดบันทึกด่วนนั่นแหละ
ใช่ใช่
อืม แล้วมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะ
ใช่ครับ คือจดบันทึกด่วนไม่พอนะ คือเวลาอย่างเช่นคุณจดเบอร์โทรศัพท์คนไว้เนี่ย
อ่า
เออฮะ
แล้วจดชื่ออย่างเงี้ย คุณสามารถกรอกลงไปในสมุดโทรศัพท์ได้เลยนะ
อืม
หรือว่าจะ search หาในอินเทอร์เน็ตก็ได้
ว่า อ่าหน้าตาประมาณนี้นะครับ
อย่าเพิ่ง กรอกลงมาในสมุดโทรศัพท์ได้เลยนี่มันพิเศษตรงไหนวะพี่
ใช่ ก็คือมันแปลงจากลายมือเราอะ
อ๋อเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูด
กลายไปเป็นอยู่ในสมุดโทรศัพท์
อ๋อ
เขียนก่อน
เลย
อ๋
ด้วยมือ
ใช่
อ
save จากมือ แปลงเป็นตัวพิมพ์ลง
ใช่แล้วมัน ถูกต้องครับ
สมุดโทรศัพท์โอเค
แล้วสามารถ
ก็ฝากพิมพ์ส่วนด้วย
เราเราจดเบอร์อย่างเงี้ยเราสั่งโทรออกได้เลยนะ
ฮะ
อื
อ
ม
ืม
เก๋ไหมล่ะ
ว้าว
ใช่ครับ
เฮ้ย ว้าวเนี่ย
เฮ้ยเหมือนแกล้งว้าวอะ
อันที่สองอ่ะ
อันที่สองอันที่สอง
อันที่สองนะครับ
ครับ
ก็ง่ายๆกดเรียกอีกทีนึงกดตรงปุ่มปากกานะครับ
ปุ่มปากกานะ
จอบ จอบใกล้ๆนิดนึง
แล้วจะโหลดตรงไหนก็ได้
อ่า
ตรงไหนก็ได้ เนี่ยเห็นว่าโปร
ครับ
ครับ
อีกแล้ว อันที่สองนะครับ
อ่า
ชื่ออะไรครับ
Scrapbook ครับ
อ่า Scrapbook กดได้เลย
คือ
ก็เหมือนกับว่าเวลาคุณวางแผนการเดินทางต่างๆเนี่ยคุณสามารถเข้า
การค้นหา
อ่า
อินเทอร์เน็ต
ทั้งหมดแหละ
กดหนึ่ง
ใช่ก็คือเอามารวมกันเหมือนคุณกำลังจดบันทึก
อ่า ครับ
ที่จริงมันไปแปลงเป็นไดอารี่ก็ยังได้นะ
คือมันงี้ไง สมมติเรา search เข้าไปหาอะไรเกี่ยวอะไรสักอย่างในเว็บเพจ
เออ ใช่
เราสามารถเก็บหน้าเว็บเพจนั้นนะให้มันเป็นลักษณะเหมือน
อย่างเช่น
อืม
ไฟล์รูปในสมุดภาพ
ใช่ อย่างเช่นเราอยากมาเกาะช้างเนี้ย
อืม
ครับ
คุณสามารถวางแผนด้วย Scrapbook ได้นะครับ
อื
search เกาะช้างก่อน
ม
ใช่ครับ
ได้หน้าเพจที่ต้องการ
อืม
save เป็น scrapbook มันจะขึ้นมาเป็นเหมือนไดอารี่ภาพนะ แต่พอกดกลับมาไม่ใช่ภาพครับมันกลับไปเป็นลิงก์อันนั้นที่เราหา
ใช่ ถูกต้องครับ
อื
อ่ามันก็เก๋ดีเป็นการเก็บลิงก์ในรูปแบบสมุด
ม
อืมสามารถเก็บลิงก์
ภาพ
YouTube มาได้ด้วย
ลิงก์วิดีโอก็ได้
และเป็นภาพแบบสวยงาม
ใช่
ครับ
จัดเก็บอย่างสวยงามเลย
ครับ
ใช่ รู้สึกขึ้นไปคลิปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แบบกด play ปุ๊บได้เลย
จริงๆ จริงๆจะบอกมันเป็นร่างร่าง bookmark อัปเกรด
ใช่ถูกต้อง
เออใช่ไหมก็
เออ
มันเป็น bookmark แบบเท่ๆอะ
คือเก๋ขึ้น bookmark แบบสมุดภาพแล้วมีอะไรต่อ
ใช่ครับ
โอเค มาดูอันที่สามกันนะครับ อันที่สามก็ชื่อ
อ๋อ Screenwrite
Screen Write
Screenwrite ก็คือเขียนภาพหน้าจอครับ คือมันจับภาพมันจะจับภาพหน้าจอก่อน
กรุณาอย่าอย่าเถียงสำเนียงอาจารย์ภาษาอังกฤษสกรีนอะไรนะฮะ
อืม Screen Write
อ่าโอเคฮะออกเสียงให้ถูกนะ
อ่า
right นะฮะ
ขอโทษนะครับ ผมด้อยการศึกษา
ก็นี่นะครับลองดูนะครับ
เนี่ยครับ พี่จะจับภาพหน้าจอก่อนแล้วเขียนหน้าจอได้เลยฮะ
อย่างนี้นะครับนะครับ
ครับ
อ่าชี้
D Q U S ครับ
อ๋อโอเค เรียบร้อยครับ
โอเค AppDisqus
เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วยนะครับ กดบริเวณนี้
ใช่ครับ
อ่า
เฮ้ยจริงๆผมชอบฟังก์ชันการการวาดของมันนะ
อยากได้สีอะไรก็เอาเลย
ก็คือการเปลี่ยนปากกาอะไรอย่างเงี้ย
อื
มันทำได้ฉลาดนะและสวย
ม
ฉลาดไงนี่
ด้วย
อืม
คือมันสามารถปรับได้เยอะฮะหัวปากกาได้หลายแบบ ปรับขนาดได้ ปรับสีได้แล้วสามารถ
คือมันปรับ
save สีเก็บไว้ได้ด้วย
ปรับได้แต่มันมันปรับได้ด้วยการกดปุ่มด้วยไง
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดเป็นโปรแกรมทั่วไปก็ต้องจิ้มเลือกสี
ใช่
นะฮะ แล้วก็มาวาดวาดเสร็จไปเปิดเมนูจิ้มเลือกสี
อืม
อันนี้เราเซตเป็นโปรไฟล์ได้ใช่ไหมว่าเราจะสีไหนแล้วเรากดที่ปากกา
ถูกต้องครับ และสามารถดูดสีจากวัตถุได้ด้วยนะ มาเก็บไว้เป็นสีที่เราต้องการ
อ๋อ เก็บออกมาใส่กล่องขวด
ไม่ใช่ <laughs> เก็บเป็น history ไว้ฮะ ไว้ใช้
แล้วนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
เขียนฮะ พยายามสะกดคำว่า
เสร็จยัง
AppDisqus ให้ถูกต้อง
แล้วอยู่ที่ไหนนะพี่ เดี๋ยวเขียนโชว์เลย
อ๋อ
อ่
เปลี่ยนสี
ก็อยู่
า
ดูให้ชัดๆอ่
AppDisqus
อ๋อ
า
เกาะช้าง
ใช่ครับ
อ๋อ
เวลานั่นนะยืดอย่างนี้เลย
อืม ให้เขาเห็นชัด
อ่า อันนี้นะครับ
ๆเกาะช้างครับ
ซูมซูมมาเห็นชัดไหม
อืม
โอเค
อืม ก็เขียน
ครับ
save ภาพจากหน้าจอปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนนะ
ใช่ครับ
แล้วเขียนเป็นภาพได้เขียนตัวหนังสือได้ตัดภาพได้ด้วยนะ
ใช่
ตัดได้ด้วยป่ะ
อืมตัดได้ตัดได้
อืม
ตัดได้วัตถุที่ต้องการตามลายเราลากไปนะแล้วก็
ถูกต้องครับอยู่ในฟังก์ชันในการใช้ปากกาเนี่ยนะครับ
บันทึกเป็นไฟล์ภาพ
โอเค ข้อต่อไปก็
หรืออาจารย์จะส่งเป็นอีเมลก็ได้นะ
อ่า อันต่อไปนะครับ
S Finder ครับ
อ่า S Spider
ฮะ
S Finder ก็ง่ายๆตามชื่อเลยคือการค้นหา
ครับก็คือการหา S
ไม่ใช่ <laughs> คือการค้นหามันมันค้นหาได้ทั้งในเครื่องแล้วก็ผ่าน Google ด้วยนะครับ
มันคือระบบค้นหาออฟไลน์และ
อืม
ใช่ครับ
ออนไลน์ในตัวเดียวกัน
ถูกต้องครับ
ประมาณนั้น เขียนอะไรไปปุ๊บสมมุติเราค้นหาว่าเกาะช้าง
อืม
อะไรที่เราเคยบันทึกว่าเกาะช้าง หรือ YouTube เกี่ยวกับเกาะช้าง Google เกี่ยวกับเกาะช้าง
มันจะโชว์หมดเลย ใช่ครับ
มันให้เราเลือกเลย
ถูกต้อง
แต่ search จากหน้าเดียวเป็น S Finder นะฮะประมาณ
ใช่ มันเจ๋งตรงที่ว่าสามารถ search ในเครื่องได้ด้วย
มันเจ๋งทุกฟังก์ชันเลยนะพี่โจ๊กเนี่ย
ไม่หรอกก็จริง ๆ มันทำมาดีจริงๆ
โอเค แล้ว อันสุดท้าย
Air Command มันเป็นไม้ตายของรุ่นนี้ไง
มันคือคำสั่งหน้าคำสั่งด่วนแบบ
ใช่ครับ
โอเคสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายนะครับ
อ่า ชื่ออะไรครับ
นี่ Pin Window
เป็น Windows นะครับอ่า
อันนี้ก็คือการไล่เวทครับ เหมือนเราเป็นเนกิมะฮะ
อะไรคือเนกิมะพี่
ก็คือ เขียนที่หน้าจอเหมือนกับว่าจริงๆแล้ว
อย่าเพิ่งอะไรคือเนกิมะ
การ์ตูนเรื่องเนกิมะไง
อธิบายเลยครับ
โอเค
โอเคพ่อเป็นพ่อมดเป็นพ่อมด
โอเค
ค้นหาด้วย S Finder ดูนะฮะ
สมมตินะครับ
ไม่เคยอ่าน
อ่าแล้วเขียนก็เหมือนกับเขียนประมาณเนี้ย
อ๋อ
ใช่
ครับ
อย่าเพิ่งเราดูเรื่องสำคัญ
ก็คือ
อะไร
ก่อนเนกิมะไอเด็กที่เป็นเวทมนต์สอนนักเรียนเนี่ย
ใช่ครับที่มันเคลมนักเรียนทั้ง
นะ
โอเคจะมาเป็นเรื่องรองได้ครับ
ห้องเลยฮะ
อืม โอเค โอเค
เนี่ยครับก็คือจริงๆเราไม่จำเป็นต้องทำเป็นกรอบนะ
อะไรฮะ อืม
จริงๆผมแค่สะกิดนิดเดียวมันก็สามารถร่างได้ละ
คนนี้ผมถามเมื่อกี้ที่พูดเนี่ยเขาฟังไม่รู้เรื่องเลยมีพูด
ก็คือการ
เอากลับมาก่อนหมายถึงอะไร
เอาเรื่องในกีมะเนี่ย
เอาใหม่เอาเพน Windows เลยเลือกใหม่
โอเค ใน Windows เนี่ยก็ง่ายๆเหมือนกันไล่เวทฮะก็คือการเขียนบนหน้าจอเป็นกรอบหรือวงกลมก็ได้
เออ ฮะยังไง อ่า
จริงๆสะกิดนิดเดียวยังได้เลยนะ แล้วจะขึ้นมาเป็นคำสั่งลัดอย่างเงี้ยฮะ
อ่าก็ประมาณนี้นะครับ
อ่า
พูดง่ายๆ คือการสร้าง mini widget
อ๋อ ผมรู้แล้ว
เออเปิดเป็นหน้าๆขึ้นมา
พอเราขีดวงตรงนั้น
อืม
แล้วเราเลือกให้ได้ว่าให้ widget พวกเนี้ย widget หรือ widget นะ widget ครับ widget นะ
จะเอาอะไรขึ้นมา อ่า
แปดอย่างเก้าอย่างเนี่ย
อืม
ตัวไหนมันแสดงขึ้นมาในกรอบที่เราเขียน
ใช่ แต่ว่ามัน
อ้าว
มันจำกัดแล้วนะคะเดี๋ยวผมขอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
ใส่เข้าครับ ครับผม รับด้วยนี่เลยพี่
นี่ดิครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห มานี่ นี่
ฮัลโหลครับ
คุณใช้เกียร์อยู่หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะอ่าสวัสดีครับคุณปุ้มครับ
ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็
งานส่วนตัวครับ
ครับ ขายปลาแมวอยู่
เขายังไม่ละเขายังไล่ผมออกอะนะครับ
เมื่อกี้เห็นแวบๆ
เฮ้ย ผมลืมจริงๆ
เห็นแวบ
เราสามารถรับด้วยนี่ได้ฮะ Samsung Galaxy Gear
ๆฮะ
ใช่ครับเมื่อกี้นะครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะ
กลับมาที่นั่นก่อน ยังไม่จบเลย
อ๋อ เออ ลืมเลย
ก็ลากสี่เหลี่ยม
เออ
อ่า
เลือก widget
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ไหนลองสกิดดูนี่ได้ไหม
จริง จริง ๆ แล้วมันไม่ต้องลากสี่เหลี่ยมก็ได้
เห็นไหม
ไม่ มันจะได้ขนาดที่เราต้องการไง
นะ
อ่ะ
โอเค
แป๊บนึง
ไม่ได้ มันต้องเป็นรูปทรงเทสังคณิตนิดนึง
อ๋อโอเค
อ่า
เออ
มาละ
เมื่อกี้จึ๊กหนึ่งมันต้องแบบกลมๆนิดนึง
อ่ะแล้วเลือก แล้วเลือกไปเครื่องคิดเลขแล้วกัน เลือกเครื่องคิดเลข
ครับ
อ่า
แต่ว่ามันเลือกได้จำกัด
เครื่องคิดเลข
เมื่อกี้เลขนะครับ
นะมันต้องเฉพาะ
ปั๊บ
นี่
มันต้องเฉพาะที่มันมีให้เลือก
อ่าขึ้นมีแล้ว
ใช่ครับ
เครื่องคิดเลขก็จะขึ้นมาหน้าจอ ถามมีประโยชน์ตรงไหน
ก็คล้ายๆกับเมื่อก่อนมันก็สามารถสร้างเป็นเอ่อ window เล็ก ๆ ได้นะฮะ mini window เนี่ยแต่เนี้ยคือการสั่ง
ก็ประโยชน์อย่างเช่น
mini window แบบใช้ S Pen
คุณมันไอ้ไอ้เนี่ยมันสั่งงานบนหน้าแอปอะไรก็ได้
ใช่ครับ
อย่างเช่นคุณเอ่อบัญชีอีเมลก็ส่งมาเป็นรายรับรายจ่าย
อืม ใช่ครับ
คุณก็หยิบเครื่องคิดเลขขึ้นมาคิดได้
คือไม่ว่าอยู่หน้าไหนคุณสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้หมดเลย
โอเค นี่คือ 5 ฟังก์ชันนะ
เพราะว่า Air Command เนี่ยมันสามารถสั่งได้ทุกในนะทุกๆหน้า
ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เราน่าจะใช้แน่นอนนะ การค้นหา
ครับ
นะฮะ การทำเป็น bookmark พิเศษใช่ไหมอะไรที่รับโชว์แล้วอ่ะ
ครับ อ๋อรับโชว์ รับโชว์ นี่นะครับ
ฮะ
Galaxy Gear ครับ สวัสดีครับ ครับ ตอนนี้อ่านรายการอยู่นะครับอ๋อเชิญเลยครับไม่เป็นไรเขาไม่ไล่ เขาไม่ว่าครับอ๋อไม่เป็นไรไม่จริงๆผมว่าถ้าเอใส่เสื้อเชิ้ตก็พอเลยนะแค่นี้ก็ไปได้แล้วล่ะอ๋อเอออ้าวเฮ้ยไม่เป็นไรสีฟ้าก็ไอโฟน 5C ครับ ครับ
บอกเอว่าอัดอยู่
ที่เอพูดไปเนี่ยจะได้อยู่ในคลิปด้วยนะ ที่เอพูดไปทั้งหมดนี้จะอยู่ในคลิปด้วยกำลังถ่ายคลิปโน้ตสามอยู่กำลังถ่ายคลิปอยู่ครับ จริง ออกสื่อมาเลย ครับเย็นนี้ขอให้สนุกนะฮะครับ ครับสวัสดีครับ
อืม
ข้อดีคือเราไม่ต้องถามว่าเพื่อนเราคุยอะไรนะฮะ
โอ้โห นี่ วางสายได้ ทุกคนจะรู้หมดนะครับ
ฮะ นี่นะครับเราได้ยินหมดแล้ว
เฮ้ย แต่ผมขอมีมีมี trick นิดนึงฮะ
อ่า
ถ้าเกิดอยากจะคุยคนเดียวนะครับ
ครับ
ไม่ให้ทุกคนได้ยินนะฮะ
ฮะ
ทำไงครับ
ปรับเสียงโทรศัพท์ให้เบาที่สุด
อ๋อ
แล้วคุณสามารถแนบหูได้อย่างนี้ครับ จะคุยได้เหมือนโทรศัพท์เป๊ะเลย
อืม
รับรองคนอื่นไม่ได้ยินครับ
หรือง่ายกว่านั้นเราคุยด้วยอันนี้ก็ได้นะพี่
เฮ้ย อันนี้เท่กว่า อยู่ที่ข้อมือเหมือนที่เฮียเขาบอก
ว่าไง
โทรศัพท์อ่ะเราไม่ได้พกตลอดอยู่แล้วตอนเนี้ยด้วยด้วยขนาดด้วย
อ๋อ
อาจจะไม่อยู่ในกระเป๋าอาจจะอยู่ที่โต๊ะทำงาน
อืม อืม
เราสามารถใช้ตัวเนี้ยรับโทรศัพท์ได้ตลอด
ไกลได้แค่ไหน
เอ่อประมาณ 10 เมตรครับ
สิบเมตรนะฮะ
คือมาตรฐานบลูทูธทั่วไป
ยี่สิบเก้า
ครับ ประมาณ 10 เมตร
เอาไกลอยู่
ครับ
นะอันนี้ก็คือ Galaxy Gear
คิดดูนะครับ คุณกำลังอยู่บนรถไฟฟ้า
อืม
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหอะไรผมไม่รับหรอก
เอาไปอ่ะเฮ้ย มันคือจินตนาการนะ ผมอยากได้อย่างนี้มาตลอดเลยนะ
เออ คือ คือถ้าเกิดหน้าอย่างหน้าหล่อๆหน่อยก็โอเคอ่ะ
ก็ผมหล่ออ่ะ
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคฮะ
ก็นี่ก็คือ Galaxy Gear แต่ว่าสิ่งที่ผมชอบมันเป็นเรื่องของการแจ้งเตือน
ฮะ ใช่ใช่
นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์
ใช
แจ้งเตือนอีเมลได้ด้วย
่
สมมติเพื่อนเราไลน์นานขึ้นเลยนะ สติกเกอร์ก็แสดงนะครับ
อืม ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดส่งเป็นรูปมันจะบอกว่าให้ไปดูในโดยตรง
ให้ไปดูใช่ครับเฮ้ยแต่
อ๋อ
แต่ว่า
ผมว่ามันส่งเป็นสติ๊กเกอร์แล้วแสดงนี่ก็เท่แล้วนะ
ที่สำคัญคือการประมวลผลมันค่อนข้างเร็ว
เก๋มากอ่ะ ครับ
มันเตือนไวสไลด์ไวนะฮะ
ใช่
แล้วก็คุณไม่ต้องกลัวหน้าจอจะติดตลอดนะฮะเนี่ยหน้าจอดับแล้วแต่คือต้องยกขึ้นมาอย่างเงี้ยหน้าจอจะติด
โอ้โหเฮ้ย
ให้เราดูเวลา
อืม
จริงเหรอ
อ่าแล้วอยากจะเข้าโหมดกล้องนะครับ ก็แค่สไลด์ลงมาครับ
อืม
อืม
ก็จะเข้าโหมดกล้อง
นะถ่ายรูปสิ
ถ่ายรูปได้นะครับ
ถ่ายทางนี้ถ่ายทางนี้
ถ่ายอย่างนี้เลยเป็นนบ
โอเค
อ่
อ่า
ลองดูฮะ
แล้วถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะครับ
า
อืม
ความละเอียด 720p ถ่ายได้ 10 วิ
สิบวิ
เพราะว่าป้องกันนะฮะ ป้องกันการแอบถ่าย
อืม แล้วกล้องอ่ะ
จะบอกจะบอก 10 วิก็แอบถ่ายได้ <laughs> กล้องสองล้านนะ จะบอกว่าถ่ายภาพนิ่งดีนะ แต่ว่าวิดีโอต้องปรับปรุงเพราะวิดีโอไม่ค่อยคมชัด
แล้วตอนนี้กำลังจะเปิดให้ใช้กับอุปกรณ์ตัวจริงนอกจาก Galaxy Note 3 ด้วย
ใช่ จริงๆผมว่าปัญหามันคือตอนนี้ต้องต้องผลิตแอปเยอะๆแล้วล่ะ
นะฮะ
จะได้รองรับเอ่อสมาร์ทวอทตัวนี้
อืม นะฮะ
Galaxy Gear
ผมลองโทรหาพี่โจอีกทีเดียวอืมเห็นนะผมจะดูหน้าจอว่ามันเตือนเป็นไงเนี่ย
อ๋อมาติดใจใช่ไหมครับ
อืม
เท่นะ
อืม
นี่ครับ
อ๋อเนี่ยมันจะขึ้นเป็นชื่อผมเลยนะ
เนี่ยครับว่าขึ้นหน้า
นี่ครับ
อ่าเบอร์โทรรายละเอียดเหมือน
อย่างเงี้ยนะครับ
มันขึ้นทั้ง
กันเลยอ่ะ
อ่า
โทรศัพท์แล้วก็สมาร์ทวอท
รับเลยฮะลองรับลองคุยเดี๋ยวผมลองฟังหน่อย
สวัสดีครับ
โหได้ยินเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยนะ
อยู่กัน
ชัดมาก
ใช่ผม
นั่ง
เลยนะฮะ
ก็ได้ยิน ใช่ฮะได้ยินเลยครับ
ไม่น่าเชื่อ
ก็มันอยู่ใกล้ๆอะ ผมก็รับรู้ตั้งนาน เนี่ยครับ
ประมาณนี้
โชว์ด้วยโชว์ชื่อ
โอเค
อ่
ด้วยโชว์หน้า
อันนี้อ่ะ
า
ด้วย
เกียร์ด้วย แล้วก็ประมาณนี้แล้วก็โน้ตสามประมาณนี้การใช้งาน
อืม ให้ส่วนตัวผมขอชมนะ มันเป็นสมาร์ทวอทที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมาเลยอะ
ครับ
อืมใช่ครับ
ราคา
เออแพงครับแปดพันเก้า
ซื้อไหม
ผมว่าแพงไปหน่อยนะ
อืม
เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งก็ราคาลงแล้วด้วย
คู่แข่งอะไรมันไม่มี
อืมใช่
มันคนละแบบกัน
อ๋อ
คือนางเขาเน้นการแจ้งเตือน แล้วก็โซนี่สมาร์ทวอท
อืม
จริงๆแล้วจะบอกว่าฝ่ายนั้นเขาใช้จอค่อนข้างด้อยกว่านะ
นะฮะเขาเน้นการแจ้งเตือน เพราะเขาเน้นการการแจ้งเตือนแล้วก็ประสิทธิภาพการใช้งานแบบยาวนาน
อืม เพราะตัวนี้ล่อแบบ โอ้โหจอ Super AMOLED เลยอ่ะ
ตัวนี้แบบ ฟังก์ชันกับความสวยงามในการใช้งานสูงกว่า
ใช่ครับ แล้วมีกล้องอันนี้เป็นพระเอกเลยนะ ผมชอบตัวมี
นะ
ใช่
กล้องมาก
คือฟังก์ชันเยอะกว่า
เพราะเขาจัดเต็มแล้วเนี่ย
คราวหน้านะครับผมขอยิงลูกดอกได้ไหมเหมือนโคนันอ่ะ
อ่า
อืมลงแอปฮะลงแอป
แล้วก็แปลงแปลงเสียง
ลงแอป
อ๋อลงแอปยิงลูกดอกได้
ลงแอปยิงได้ใช่ครับ ตัวนี้มีอะไรเสริมไหมคุณบูม
ตัวนี้อะครับ
ครับ
ก็จะมีภายในอย่างเช่นอย่างบอกบอกจอใหญ่ใช่ไหมครับจะมีแบบ
อืม
อืม
ฟีเจอร์ที่แบบทำให้มันเล่นได้ด้วยมือเดียวอะครับ
ใช่ครับ
ถามว่าเป็นไงก็เหมือนกับประมาณว่าเหมือนย่อหน้าจอให้มันเล็กลงแต่เราสามารถแบบ
อ๋อ
ใช่
เลื่อนได้อะไรประมาณ
จริงๆจริงๆผมไม่เข้าใจนะ
ทั้งการพิมพ์และการโทรออกนะ
ใช่ใช่ใช่
สามารถใช้งานมือเดียวได้
ผมก็ใช้งานมือเดียวได้อยู่แล้วอะ
ก็มือเบลเลอร์
เออ
ผมไม่เคยทำไมอะผมก็มือเดียวตลอดนะ ไม่เห็นมีปัญหาสำหรับผมเลยแล้วก็หน้าจอฮะชัดมาก
ใช
ใช่ครับ
สี่สันแจ่มนะครับ
เฮ้ยขอชมเรื่องกล้องนะ ผมว่ากล้องของโน้ตสามมาดีมากเลยนะ
เดี๋ยวแนบภาพไปให้ดู
ใช่ ภาพคอนเทนต์ก็สวย
ขอจุดอ่อนบ้างพี่
จุดอ่อนเหรอครับ อื ผมว่าปัญหาเดียวตอนนี้คือปัญหาเรื่องดราม่าแหละเรื่อง
ดีเลยนะ
อืมใช่ใช
Snapdragon 800
่
เพราะถามว่าตัวเนี้ยผมถือว่ามันสมบูรณ์นะต่อการใช้งาน
อืม
แต่บางคนอาจจะไม่พอใจอยากได้ Snapdragon 800 ก็ได้ครับอันนี้เป็นมันก็คือผู้ใช้อ่ะ
อืม ก็เอาตัวที่เอาที่ตัวที่คุณมั่นใจใช่ครับ
ผู้ใช้มีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ไม่อยากถ้าไม่มั่นใจก็ไม่เป็นไร
แต่ส่วนตัวผมถูกใจ ตัวนี้ผม
อืม
ผมให้เป็นมือถือที่ดีที่สุดระดับต้นๆในช่วงนี้
อืมกล้องหน้าเป็นไงกล้องหน้า
กล้องหน้าโอเคนะถ่ายมาสวยครับ
กล้องหน้าโอเคนะ ความละเอียดชัด
ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
มี Beauty Mode ด้วย
ก็ราคา
ราคาสองหมื่นสามพันห้าครับ
คือจริง
อืมใช่ครับ
ๆของมันดีนะฮะของมันดีแต่ว่าราคาก็เลย
อืม ราคาสูงนะ ถ้าถามว่าราคาสูง
ครับ ก็ก็คือสมราคา
อืม
อ่าใช่ครับ
นะฮะคือสมราคา
อืม
ประมาณนี้นี่ก็คือ Galaxy
แต่อยากจะบอกราคาสูงๆทำไมขายดีจัง คนซื้อเยอะนะเนี่ย
เพราะว่าซีรีส์โน้ตหนึ่งและสองทำมาดีไง
ใช่ครับ
นะฮะนี่ก็คือเป็นรุ่นสามที่พิสูจน์ตัวเองออกไป
อืม
มันก็เหมือนจริง ๆ มันก็เหมือนเขาได้ชื่อเสียงเก่าๆนะฮะ
อืม
ใช่
ตัวนี้จะต่อยอดความสำเร็จได้ไหมเราต้องดูใน Galaxy Note 4นะฮะถ้าเกิดยังคิดอยู่ก็ทำตัวนี้ก็ควรจะ
อืม
happy
ผมว่าน่าจะยินนะ คนน่าจะติดใจ S Pen แล้วล่ะ
ก็จริงๆก็คือเป็นตัวเลือกแรก ๆ อยู่อะฮะตอนนี้นะถ้าเกิดคนมีงบถึง
อืม
อืม
แล้วก็ครั้งนี้มี
ใช่ครับ
Galaxy Gear มีลูกเล่นด้วย
ใช่ครับ
นะครับก็
อ่า
ที่จริงพูดตรงๆนะ
นี่ก็คือวิดีโอ
ถ้าจะซื้อโน้ตสามนะควรจะซื้อตัวนี้ด้วย
เรื่องความเท่
ใช่ครับ มันเท่
ก็ประมาณนี้ครับ Galaxy Note 3 กับ Galaxy Gear ฟาร์ม
ใช่ครับ
อ่าใช่
นะครับ
โอ้นี่ review จนฟ้ามืดเลย
ครับ
ครับเรา review ตั้งแต่ประมาณ 11โมงเช้า
ไม่ใช่ละ
ก็นี่ก็คือเอ่อหาดทรายขาวรีสอร์ท
ครับผม
นะครับที่อยู่บริเวณหาดทรายของแถมนะตรงนี้ อยู่บริเวณหาดอะไรนะหาดทรายขาว
หาดทรายขาว
อืม
ตามชื่อเลยนะฮะเกาะช้างนะครับ
ใช่ครับ คือตอนเดินทางมานี่ค่อนข้างยากหน่อยนะ มันทางมันชันมาก
อ่าขับรถไม่แข็งก็
อืม
ไม่ควรนะครับ
ควรหาคนขับรถแข็งๆด้วยนะ
น่ากลัวครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดมาถึงแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นพาราไดซ์เลยนะ
ได้นะครับ
ใช่ส่วนตัวมากจะเห็นนะครับก็โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมแล้วก็นี่
ใช่ฮะ ครับ สวัสดีคร
ครับ
ก็สัวัสดี
บ
อ่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีนึก
Once you rise from your ashes, under the moon like a spectrum, shooting arrows in the sky to watch my body fall, watch my body fall down. Won't you come with an army? Starving dogs running down the streets.